สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลวณีนุกูล รหัส 005 ค่ะ
สวัสดีครับ กับผมนายชารงค์ พรหมศิลาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรชยาหมัดละ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวนัท เอียดคงค่ะ รหัส 050 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Panthita Sakkaew
สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มกระผมจะมานำเสนอการวิเคราะห์ข้อมูลเรื่องจำนวนนักเรียนแยกตามโรงเรียนและเพศ ปีการศึกษา 2563 เทอม 3 ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปทุมธานีครับ ไปกันเลย
ค่ะ เราจะมาแจกแจงข้อมูลและทำกราฟจำนวนนักเรียนแยกตามโรงเรียนและเพศ ปีการศึกษา 2563 เทอม 3 ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปทุมธานีค่ะ ให้เรากดดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะคะ ค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องรู้คือต้องรู้ฐานข้อมูลก่อนว่าในแต่ละคอลัมน์มีอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีเป็นชื่อโรงเรียนค่ะ โรงเรียนก็จะมีคร่าวๆก็คือโรงเรียนปทุมวิไลค่ะ แล้วก็โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีค่ะ ต่อไปก็จะเป็นปีก็คือ 2563/3 จะเป็นปีการศึกษา 2563 เทอม 3 ค่ะ ต่อไปก็คือจะเป็นเพศนะคะ เพศก็จะมีเป็นเพศหญิงแล้วก็เพศชายค่ะ ต่อไปก็คือเลเวลนะคะ ก็คือจะเป็นระดับชั้นจะมีประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็จะมีเป็นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ต่อไปก็คือจะเป็น total นะคะ ก็คือจำนวนรวมของนักเรียนมัธยมศึกษา ปีที่ 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่โปรแกรม Power BI นะคะ แล้วให้เรากดไปที่ Blank Report ค่ะ แล้วให้เรากดไปที่ Get Data นะคะ ให้เลือก Text CSV นะคะ ให้เรากดเลือกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดขึ้นมาค่ะ แล้วกดเปิด
แล้วก็เราก็ดูนะคะว่าข้อมูลเนี่ยมาครบไหม มันจะมีเป็นโรงเรียนเทอมเพศค่ะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นให้กดที่ Form Transform Data ค่ะ รอสักครู่นะคะ ให้ข้อมูลมันลงมาก่อน ก็นี่ค่ะ มันจะมีข้อมูลที่ลงมานะคะ ก็แยกเป็นโรงเรียนค่ะ เป็นเช่นประมาณว่าโรงเรียนปทุมวิไลค่ะ มีเป็นโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีค่ะ โรงเรียนปทุมธานีนันทมุนีบำรุงค่ะ ก็โรงเรียนหอวังปทุมธานีค่ะ โรงเรียนทีปังกร ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นเทอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทอม 3ค่ะ ของปี 2563 ค่ะ ก็ต่อไปนะคะก็จะเป็นเพศค่ะ อันนี้เป็น male female นะคะ ก็จะเป็นเพศชายค่ะ แล้วก็เพศหญิง ต่อไปนะคะ level เนี่ยจะเป็นส่วนของประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 แล้วก็จะเป็นมัธยม 1 ถึงมัธยม 6 ค่ะ ส่วนใน total นี้ก็คือจะเป็นนักเรียนรวมค่ะ ในของเทอม 3 2563 ค่ะ ก็ลองกดดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้กดไปที่ close apply ค่ะ ก็รอแป๊บนึงนะคะ แล้วก็ให้กดไปที่ table view ค่ะ รอข้อมูลมันโหลดมา สักครู่นะคะ ค่ะ ข้อมูลก็มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะแยกไปตามละหมวดหมู่ค่ะ หลังจากนั้นให้กดไปที่ Model View ค่ะ ค่ะ ก็จะมีข้อมูลของแต่ละหัวข้ออยู่นะคะในนี้ ต่อไปนะคะ ก็กลับไปที่ Report View เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดเลือกดูค่ะว่าข้อมูลมีอะไรบ้างในตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ลาก total นี่ค่ะ ไปวางไว้เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ แล้วก็เลือกที่ Visual ค่ะ ให้เลือกไปที่การ์ด แล้วก็ปรับขนาดนะคะ ตามที่เราต้องการเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นก็กดไปที่ format ค่ะ เลือกไปที่เนี่ยค่ะ value แล้วก็ปรับเลขนะคะ ปรับเลขให้เป็น0ค่ะ แล้วก็ กดไปที่ display unit ค่ะ กดเลือก none นะคะ none ก็คือเลือกตัวเลขที่มัน ไม่มีอะไรเลยอะค่ะ เป็นตัวเลขเปล่าๆ ก็
ต่อไปนะคะ เราก็เลือก gender เข้ามา แล้วเลือกกราฟแท่ง จากนั้นเราก็เลือก total มาอยู่ในแกน y ค่ะ แล้วเราก็ปรับขนาดตามความต้องการได้เลยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ ให้เราลากเลเวลลงมาตามด้วย total อันนี้เราเป็นข้อมูลของ level และ total นะคะ หลังจากนั้นให้เราไปเลือก กราฟ ที่เป็นวงกลม มาใส่ แล้วก็เราจะได้ประเภทของ เลเวล จากนั้นปรับขนาดตามที่ต้องการ หลังจากนั้น ไปต่อกันที่ลาก school name ลงมา แล้วก็ตามด้วย total นะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลทั้งหมด และให้เราไปเลือกกราฟ เป็นโดนัทนะคะ จากนั้นให้เราปรับขนาดตามที่ต้องการ แล้วก็เรามาจับวางตามที่เราต้องการนะคะ
โอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เราไปเลือก เลเวล นะครับ ถึงลากเลเวลลงมานะครับ โอเคนะครับ จากนั้นแล้วก็เลือกเป็นกราฟ slicer นะครับ โอเค จากนั้นเราก็มาจัดตำแหน่งนะครับ เพื่อว่าให้มันอยู่ในระยะที่เหมาะสมนะครับ จากนั้นเรา ไปเลือกที่ School Name นะครับ ก็คือจะเป็นชื่อโรงเรียนลงมานะครับ จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นกราฟ slicer เช่นเดิมนะครับ จากนั้นแล้วก็ปรับแต่งทุกอย่างนะครับ เพื่อให้พื้นที่มันเหมาะสมและก็เพียงพอนะครับ โอเค จากนั้นเราก็กดไปกดที่ text box นะครับ เพื่อที่จะพิมพ์เป็นชื่อกราฟนะครับ จากนั้นเราก็ปรับเป็นให้ตัวหนังสือมีขนาดที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็เราเลือกเป็นขนาด 18 นะครับ จากนั้นก็เลือกเป็นฟอนต์ Courier New นะครับ จากนั้นก็ปรับขนาด เพื่อให้มันอยู่ในระยะที่โอเค แล้วก็ให้อยู่ที่เหมาะสม แล้วก็เลือกเป็นกึ่งกลาง แล้วก็ลากนะครับไปอยู่ด้านบนเพื่อให้เห็นข้อความที่ชัดเจน จากนั้นก็ทำเป็นตัวหนังสือหนาครับ โอเค
ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะว่าแต่ละระดับชั้นเนี่ยนะคะ แล้วก็แต่ละโรงเรียนเนี่ยค่ะ จะแสดงกราฟขึ้นมาเป็นยังไงนะคะ ให้เราเลือกที่ M1 ค่ะ แล้วก็โรงเรียนบัวแก้วเกษตรค่ะ กราฟก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1เนี่ยค่ะ มีจำนวนทั้งหมดกี่คน แล้วก็มีเพศหญิงเพศชายกี่คนนะคะ ก็จะมีกราฟประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะ ส่วน P นะคะ ที่เป็น P1 ถึง P6 นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของประถมศึกษาค่ะ ให้เรากดเลือกดูนะคะ ก็คือมันจะไม่แสดงข้อมูลนะคะ เพราะว่าเราต้องการแค่การศึกษาของมัธยมศึกษาค่ะ ไม่ใช่ประถมศึกษานะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือกราฟโดยรวมทั้งหมดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ กลุ่มดิฉันขอจบการนำเสนอการวิเคราะห์ข้อมูล เรื่องดังกล่าวไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ